ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับอ่าวันนี้ก็มาอัปเดตทุเรียนนะครับ ไม่ได้อัปเดตนานนะครับว่าได้อัปเดตสะโดดเลยนะครับ เป็นทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนต้นเล็กนะครับ ซื้อมาปลูกต้นห้าสิบบาทนะครับ อืม เริ่มจะมีทรงพุ่มน้อยๆเข้ามานะครับต้นนี้นะครับ ต้นเดียวมั้งนะครับ <laughs> แต่ก็มีหลายต้นอยู่นะครับ ทุเรียนอยู่นี่มีสิบหกต้นนะครับ อยู่โซนทางนี้นะครับข้างหน้านี่มองป้ากล้วยนี่นะครับ มีสิบหกต้นนะครับ อ่ากล้วยที่เป็นแถวเป็นแถวเนี่ยก็คือกล้วยน้ำว้านะครับ เดี๋ยวสิเดี๋ยวเอาออกนะครับ ออกเดี๋ยวรอ ถ้าเอาออกเลยก็เสียดายนะครับ เดี๋ยวรอให้มันอันอัน ออกปีก่อนผมก็จังสีอันนั้นเอาออกนะครับ นี่เป็นต้นนี่นี่เป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะหันนะครับ เนาะเดี๋ยวพามาเบิ่งเรื่อยๆนะครับอ่าอันนี้จะเป็นกล้วยกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอม กล้วยหอมทองนะครับ ผมเอามาปลูกแทนกล้วยน้ำว้านะครับ แล้วก็ออกจากทุเรียนนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ต้นห้าสิบบาทคือกันนะครับ กำลังเริ่มมีทรงพุ่มนะครับ อายุถ้าได้ถึงปีนะครับ อ่าแล้วเล่าหาหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับแปดเดือนนี่แหละอยู่ประมาณนี้ผมก็จำบ่ได้แล้วบ่ได้อัปเดตสะโดนแล้วนะครับ เราจะเอาเวลาการปลูกเนาะ กาตีไปว่าถ้าฮอดกลางปีก็จะประมาณปีหนึ่งนะครับเนาะ อยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มีนาเมษาพฤษภาพฤษภานะครับ ปีหนึ่งแล้วกัน ตีไปว่าปลูกพฤษภานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะฮะนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะนะครับสำหรับผมนะครับ สำหรับผมที่บ่เคยปลูกทุเรียนเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ฮะนี่ครับ อ่าระยะการปลูกของผมปลูกห่างกันเอ่อ เก้านะครับเก้าคูณเจ็ดนะครับ อ่าความยาวของเอ่อของแต่ละ แต่ละต้นนะครับ ความความยาวคงเป็นแถวเป็นแถวแนวนี้ครับ แนวนี้ห่างกันประมาณเก้าเมตรนะครับ แต่ว่าแนวนี้นะครับ ห่างกันเจ็ดเมตรนะครับ เหตุผลที่เอาเจ็ดเมตรก็คือเอ่ออยากได้ลายนะครับ พื้นที่มันแคบ นะครับ ก็เลยได้ซ้ำนี้ก็เลยเอา <laughs> นะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ทุเรียนนะ ทุเรียนหมอนทองนะครับเอามาปลูกนะครับ เดี๋ยวผมทางพื้นที่นะครับอยากได้การหญ้ามาปลูกอยู่นะครับว่าจะเอาการหญ้ามาปลูกมันเป็นเอ่อหินเทิงๆโน่นเนินนะครับกำลังทางมาอยู่นะครับ เดี๋ยวปีนี้ก็ ก็สิเอามาปลูกอีกนะครับนี่ก็นี่นี่ก็สิเป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกิ่งข่างนะครับ ซื้อมาต้นห้าสิบบาทนะครับ พวกนี้ห้าสิบบาทนะครับ เรามีต้นละร้อยก็พี่ผมซื้อมานะครับ อันนี้ก็ใบค่อนข้างเหลืองนะครับถ้าก็แตกทรงพุ่มดีนะครับ ตอนนี้บ่ฮู้ท่านในฮู้ว่าแมงคือเป็นใบเหลืองๆนะครับ ต้นนี้ออกเหลืองๆนะครับ คือจังบ่สมบูรณ์นี่แหละนะครับ บักม่วงตอนนี้ก็กำลังแตกดอกนะครับออกดอกออกหยังนะครับ ต้นนี้ที่บ่งามนะครับ ทุเรียนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆรักษามันไปเรื่อยๆนะครับค่อยเบิ่งมันไปเรื่อยๆคือจังสิบ่รอดนะครับถ้าบ่รอดก็เดี๋ยวยังเอาต้นไม้มาปลูกนะครับ ต้นไม้ปลูกนั่นต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งทางนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับบางต้นก็จัดทรงพุ่มได้ดีนะครับบางทีมันขึ้นอยู่กับต้นพันธุ์ที่เขาเอามาปลูกนั่นไหมครับ เอ่อเพราะว่าเอ ต้นพันธุ์บางต้นมันก็แข็งแรงดีจังซี่นะครับคือจังต้นจังซี่นะครับต้นนี้ อ่าเป็นกิ่งกระโดงนะครับเอามาปลูกมันก็แข็งแรงดีนะครับกิ่งข่างบางต้นก็เอามาปลูกมันก็แข็งแรงดีนะครับมันขึ้นอยู่กับกิ่งพันธุ์ที่เขาได้มานำนะครับว่ามันสมบูรณ์ส่ำใดนะครับมันก็สิเว้าว่าจังไดล่ะอ่าแล้วแต่จับฉลากถึงนำนะครับผมผมก็เอามาปลูกซ่อมอยู่ตอนนี้มีอยู่ หาหลุมนะครับที่ซ่อมไปแล้วนะครับซ่อมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ หาหลุมนะครับที่เอามาปลูกทั้งหมดสิบหกหลุมนะครับแต่ซ่อมไปแล้วหาหลุมก็คือมันตายนะครับมันตาย ตายหาหลุม ซุ่มที่ตายนี่ก็คือเอ่อ บ่ได้หดน้ำอยู่ราวๆสี่ถึงห้าถึงหกมื้อนะครับบ่ได้หดน้ำคือผมไปธุระจังซี่มันบ่ได้หดน้ำนะครับมันต้นน้อยอยู่นะครับทุเรียน มันต้นน้อยอยู่มันก็เอ่อ ห้ามื้อนะครับสี่ห้ามื้อหกมื้อนะครับตายนะครับ มันก็เลยตายนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นต้นที่ผมซ่อมเมื่อกันต้นนี้นะครับ ซ่อมได้หลายเดือนแล้วนะครับซ่อมได้สองเดือนสามเดือนแล้วนะครับนี่ต้นนี้ นะครับซ่อม ต้นนี้ซื้อมาซ่อมต้นนี้ซื้อมาร้อยสามสิบบาทนะครับ เอามาซ่อมนะครับ แต่ก็โอเคอยู่นะครับ เราเบิ่งว่ามันสิเป็นยังไงมันเป็นเหลืองกลางๆใบนะครับ <laughs> ว่าเขียวเนาะ น้ำก็หดอยู่ปุ๋ยก็ใส่นะครับเป็นปุ๋ยคอกนะครับอยากได้อยากได้ปุ๋ยคอกมาใส่อีกอยู่นะครับ อ่าต้นทั้งนานี่ผมก็ซ่อมเพื่อกันนะครับซ่อมได้สองเดือนเดือนหนึ่งนะครับซ่อมได้ประมาณนี้นะครับ นะครับ มันก็เริ่มรู้สึกว่า ยอดเริ่มเดินนะครับต้นนี้ เดี๋ยวมาปลูกนะครับ นี่ผมมีปุ๋ยแสดงว่าผมเพิ่งซ่อมนะครับเพิ่งซ่อมได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละครับ เนาะ ซื้อมาซ่อมมันตายนะครับ ต้นละร้อยกว่าบาทนะครับ ซุ่มที่บ่ได้ซ่อมก็เอ่อก็มันมันมันใหญ่อยู่ไหมครับมันมันมันค่อนข้างมันยอดมันกระเดินมันหยังอยู่นะครับ อันนี้ก็ ซ่อมเพื่อกันอันนี้ได้สามสี่เดือนแล้วนะครับ นะครับ ในนี่ครับยอดมันก็เดินออกมาปกตินะครับ มันน่าจะอ่านั่นแล้วนะครับปกติเขาเอามาปลูกนะครับ อ่าประมาณเดือนหนึ่งนะครับหากมันสิเดินแล้วนะครับมันก็สิเริ่ม หากเดินได้จักเดือนสองเดือนมันก็สิเริ่มยอดใหม่มันก็สิเริ่มออกมานะครับคือจังซี่อ่ะอันนี้บ่ได้ซ่อมนะครับ อันนี้เป็นต้นห้าสิบบาทนะครับบ่ได้ซ่อมนะครับ นะครับค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มันก็เนี่ยครับยอดมันก็เดินออกมาปกติของมันนะครับหรืออาจจะเป็นฤดูก็ได้นะครับ เนาะอืม อันนี้ก็สิเป็นอันนั้นคือกันนะครับ เป็นอีกต้นหนึ่งคือกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ซ่อมคือกันนะครับอันนี้เป็นกิ่งขางถูกไหม นะครับมันมันกิ่งขางนะครับมันมันฉีดแตกออกทางขางอย่างเดียวนะครับทั้งทั้งขางนี่ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ อ่ามันมีหน่วยแล้วนะครับก็เลยเดี๋ยวรอมันแก่นะครับผมก็ยังเสียออกเนาะ ก็จังเสียออก อืม นะครับ ยอดมันก็เดินออกมาเรื่อยไหมครับเนาะ กิ่งขาง เขาบอกว่ากิ่งขางนี่เอ่อ ติดหน่วยดีบ่แม่นบ่ครับเนาะ ติดหน่วยดีผมก็ผมก็บ่รู้ดอกผมก็ซื้อมามันต้นห้าสิบบาทผมก็ซื้อรวมๆมาเนาะครับ ซื้อรวมๆมาก็เลือกเลือกเอานะครับว่าช่วงตอนอยู่ร้านน่ะมันมันมันส่ำใดมันแข็งแรงมองว่าต้นใดมันแข็งแรงนะครับต้นใดมันใหญ่ผมก็หยิบมานะครับ อายุประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สิมีอีกนี่ครับ อันนี้ยอดเพิ่งแตกออกมานะครับ ยอดเพิ่งเดินออกมานะ นะครับแต่ก็บ่ค่อยงามนะครับยอดเพิ่งเดินออกมานะ เป็นใบหน่อยๆอยู่นะครับ แล้วก็สิมี ฟังทางนี้นะครับ ฟังทางนี้อีกนะครับ อ่ามันมีทั้งหมดสิบแปดต้นนะครับ ทุเรียนของผมอยู่อยู่ฝั่งทางนี้นะครับฝั่งทางเขาก็สิมีอยู่เอ่อสิบสองต้นเป็นหกคูแต่ว่าตอนนี้บ่เหลือ เหลืออยู่ประมาณจักต้นบุผมก็บ่ฮู้กันต้นคู เดี๋ยวสิไปนับเบิ่งนะครับเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งนะ อืม อืม นะครับ มันก็เดินออกมาดีเด้สำหรับผมนะ มันสิลอดมันสิรอดไปได้ส่ำใดนะครับมันก็สิรอดไปได้ส่ำใดนะครับ เดี๋ยวก็รอเบิ่งอีกทีหนึงนะครับ นะครับสิบแปดต้นนะครับโอ้ยเอ่อสิบหกต้นนะครับสิบหกต้น สิบหกต้น อ่ะเนี่ย อันนี้ก็เอามาซ่อมเหมือนกันอันนี้ต้นละร้อยนะร้อยสามสิบนะครับเอามาซ่อมอยู่เอ่อ เอ่อสามต้นต้นละร้อยสามสิบนะครับตอนนั้นได้มานะครับ อืม สีอยู่ประมาณนี้เนาะ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณจริงๆที่เข้ามาชมมาฟังนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ